สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรามาดูกันว่าบ่ายนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ และเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้น สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณานะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์ หรือจะกดสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท สมัครทาง YouTube นะคะ แล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะจ๊ะ หรือใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันศุกร์นี้นะคะ ทักทางไลน์ได้เลยนะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่า บ่ายนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ คนที่คุณเคยเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน คนในครอบครัวของคุณก็ได้ คนที่เคยทรยศหักหลังทำร้ายคุณทำให้คุณเสียใจ คนรักของคุณ คนที่คุณเคยแอบชอบ คนที่เคยอยู่ในใจของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่เคยลุ่มหลง คนที่เคยทำผิดกับคุณ หรือคุณเคยทำผิดกับเขา หรือทำให้คุณมึนเมา พาคุณหลงผิดนะคะ ในครั้งหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นคุณหมอ คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นลูกบริวารนะคะ หรือคนที่คอยดูแลคุณนะคะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ อาจจะเป็นความรู้สึกผิด หรือรู้สึกอยากดูแลนะคะ มีปมอะไรในใจบางอย่างที่ทำให้คิดถึงนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ในเมื่อเขาคิดถึงคุณแล้วนะ เราก็มาดูว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไร เขาอยากจะบอกคุณว่า ฉันน่ะก็แค่ไม่รักเธอในตอนนั้น หรือฉันก็ไม่พร้อมที่จะจริงใจ หรือไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้เธออาจจะมีกำแพงอะไรหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้เธอรู้สึกเสียใจหรือเผลอทำร้ายเธอ อาจจะเผลอหรือตั้งใจก็ตามอะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดแล้วนะ เพราะว่าเธอดีกับฉันมากๆ ทำให้ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดอะของฉันมันคือการได้พบเธอนะ ไม่น่าจะทำร้ายเธอให้เธอเสียใจหรือผิดหวังขนาดนั้นเลย ไม่น่าจะเป็นคนที่ทำให้ เธอต้องรู้สึกเศร้าหรือเครียดหรือเสียใจ ตอนนั้นน่ะฉันก็รู้นะตอนที่เธอพูดกับฉันว่ามีเธอแล้วอะเราจะยังจะมองหาใครอีก ฉันเองอะตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่าก็แล้วไงอาจจะไม่ได้ฟังคำเธอสักเท่าไหร่ จนตอนเนี้ย พอมองดีๆ พอเธอเองเนี่ยอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ฉันและหรือไม่ได้แอบชอบฉันแล้วกลายเป็นว่าฉันแอบชอบเธอหรือเพิ่งจะคิดอะไรได้เพิ่งจะรู้สึกตัวว่าสิ่งที่เคยทำให้เธอเสียใจอะมันเป็นการทำร้ายตัวฉันเองเหมือนกัน คือจริงๆฉันเองอาจจะชอบเธอก่อนด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นแค่อาจจะยังไม่รู้หัวใจตัวเองสักเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะทำร้ายให้เธอเสียใจทำให้เธอผิดหวังทำให้เธอเสียใจขอโทษนะ คือสิ่งที่ฉันทำอะไรได้ณตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากขอให้เธอมีวันที่ดีขอให้เธอเจอแต่คนดีขอให้เธอเจอแต่สิ่งดีๆเพราะมันคือสิ่งเดียวที่ฉันจะทำได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันเองก็ต้องยอมรับว่า ฉันเองเป็นคนที่ทำให้เธอเนี่ยกลับมารักตัวเองกลับมารีแลกซ์ตัวเองมันได้พังทลายไปแล้วแล้วเธอก็รู้จักกำลังจัดลำดับความสำคัญของตัวเองหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเองที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขขึ้น บางอย่างอะมันเติบโตไปแล้วก็จริง แต่บางอย่างมันก็ถูกทำลายไปแล้วมันคือการเริ่มต้นใหม่ซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นใหม่จากตัวเธอเองเธอเองอาจจะกำลังรู้จักคุณค่าของตัวเองกำลังเรียนรู้ที่จะรักตัวเองหรือกำลังจะเริ่มต้นใหม่กำลังที่จะแบบปลูก ความรักให้กับตัวเองหรือปลูกความรักใหม่กับใครอะเธอสมควรที่จะได้รับความรักที่คู่ควร ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามยังไงเธอก็เป็นคนที่ฝ่าฟันมันได้ดีเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเองก็เลยรู้เลยว่า สิ่งที่ทำให้เธอเสียใจอะมันได้ผ่านไปแล้วเธอได้เดินหน้าไปกับ ความเธอแบบเธอได้ทิ้งความเจ็บปวดนั้นไปแล้วฉันเองอยากให้เธอให้อภัยนะหวังว่าเธอจะให้อภัยกันการให้อภัยก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะให้เธอจะกลับมารักหรอกฉันรู้แต่มันก็ยังดีกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรหรือไม่ได้รู้สึกผิดอะไรใดๆเลยฉันยังรู้สึกผิดกับเธอเสมอนะและหวังว่าเธอจะให้อภัยฉันหรือเลิกโกรธเกลียดฉันในสักวันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่คนคนนั้นเขาฝากมาบอกคุณนะคะ ราศีธนู ราศีพิจิก ราศีสิงห์ ราศีกรกฎ ราศีมีน กรกฎเด่นมากเลยนะ เด่นสุดๆนะคะ เลขนะคะจะมีเลข10นะคะ เลข14เลข15เลข3นะคะ เลข 17 นะคะ เลข 41 นะคะ เลข 27 นะคะ เลข 62 แล้วก็เลข 65 นะคะ วันอังคาร วันศุกร์ วันพฤหัส วันพุธ วันอาทิตย์ วันเสาร์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะมีความสุขทั้งวัน แฮปปี้ทั้งวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย